มีข่าวนะครับเรื่องของคุณ มาร์คคูเบนนะฮะก็มีการออกมายอมรับอย่างเป็นทางการนะว่าโดนขโมยเงินไป 870,000นะจาก MetaMask Wallet นะแต่ข่าวนี้มันก็มาแบบ โพ่งๆเลยนะยังไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะแล้วก็เพิ่งมาเมื่อประมาณสัก ค่ำคืนเมื่อคืนน่ะหัวค่ำที่ผ่านมาโพ่งๆอยู่แค่นี้แหละแล้วก็ผมยังไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายเพิ่งมาคูเบนก็ยังไม่ได้มาให้สัมภาษณ์อะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่า Watch Guru ก็มารายงานแบบนี้แล้วก็ ให้รู้ไว้แล้วกันนะหลายคนก็โอ้เยอะจังเลยอะไรเงี้ยนะครับดูต่อนะฮะอันนี้คือทัศนคติของคุณแลลี่นะฮะคุณ CEO ของBlackRock นะดูซิว่าเขาพูดอะไรเกี่ยวกับ Bitcoin อีกแล้วนะฮะไปฟังกัน
And also, I do believe the role of crypto is it's digitizing gold in many ways. Instead of investing in gold as a hedge against inflation, a hedge against the onerous problems of any one country or the devaluation of your currency, whatever country you're in. Let's be clear, Bitcoin is an international asset. It's not based on any one currency. And so it can represent an asset that people can play as an alternative. I would call the foundation of BlackRock is about hope. You invest for retirement because you believe tomorrow is better than today. And also, I do believe the role of
โอ้พูดค่อนข้างที่จะแบบว่าคนละเรื่องกับเมื่อประมาณ 2017 พูดเลยนะ 2017 เนี่ยบอกว่า Bitcoin เนี่ยเข้าข่ายคล้ายๆกับ scam นะฮะ วันนี้ 2023 เนี่ยพูดต้องบอกเลยนะว่าคนละทิศคนละทางเลยบอกว่าโอ้โห Bitcoin เนี่ยเหมือน Digital Gold นะฮะแล้วก็ เราจะต้องหาทรัพย์สินที่จะเก็บเพื่อจะรักษามูลค่าสู้กับเงินเฟ้อ step ประมาณนั้นนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ พูดดีจังเลยนะกับ Bitcoin นะซึ่งไม่รู้นะมามุกไหนนะอย่างที่ผมบอกนะว่า ท่าทีมันก็เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอว่า BlackRock นี่ก็เป็นอีกบททดสอบหนึ่งที่ Bitcoin จะต้องผ่านไปให้ได้นะไม่ช้าเร็วก็จะต้องมี รายใหญ่แบบนี้เข้ามาพยายาม manipulate นะฮะแต่ว่า Bitcoin ถ้าแข็งแกร่งพอก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะมันก็จะผ่านไปได้นะฮะอะไรประมาณนี้ ไปเราไปดู ที่ ฟินแลนด์กันนะครับเวลาเขาจ่ายเงินกัน เป็นอย่างไรบ้าง
All right, what are we doing here?
I'm going to pay with Bitcoin Lightning.
Bitcoin Lightning, how does it work?
I will show you.
นี่ Bitcoin Lightning นะครับใช้ Bitcoin Lightning จ่ายบาร์จ่ายค่าเครื่องดื่มนะครับใน ฟินแลนด์
She's gonna issue, okay, a bill.
เรียบร้อย Lightning นะครับ Pay เรียบร้อยนะครับ ก็จ่ายเงินเป็น Bitcoin
That was easy. <laughs>
That's what easy นะฮะ อันนี้ในฟินแลนด์นะครับ เขาเอามาให้ดู